ถึงวันที่หมอนัดแล้วไปคลอดกัน ตอนนี้ก็อยู่ที่โรงพยาบาลแล้ว แม่จองเป็นห้องพิเศษเดี่ยว บรรยากาศในห้องก็จะประมาณนี้เลย สามารถมีคนเฝ้าได้หนึ่งคน ราคาห้องพิเศษเดี่ยวคืนละ 2,000 บาท แม่อยู่ทั้งหมด 5 วัน พอมาถึงเขาก็จะให้เราเปลี่ยนชุด แล้วจะมีพี่พยาบาลมาวัดความดันให้ แม่แอดมิดก่อนวันผ่า 1 วัน มาถึงมื้อเที่ยงพอดี อาหารโรงพยาบาลนี้อร่อยสุดๆ อาหารมีให้ครบทั้ง 5 หมู่ พร้อมขนม นม และเครื่องดื่มกระตุ้นน้ำนม ลืมบอกแม่ผ่าคลอดที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า ห้องใหญ่กว้างสะอาด พอมาถึงช่วงบ่าย พี่พยาบาลเขาจะมาติดเครื่องนี้ ไม่รู้เขาเรียกว่าเครื่องอะไร ตัดภาพมาที่มื้อเย็น มีแกงเขียวหวาน ไข่เจียว แล้วก็ผัดผัก คุณสาก็คอยมาเฝ้าและคอยให้กำลังใจ เพราะว่าแม่ตื่นเต้นและกลัวมาก เพราะว่าไม่เคยเข้าห้องผ่าตัดเลย ก่อนผ่างดน้ำงดอาหารหลังเที่ยงคืน เช้าวันถัดมาพี่พยาบาลจะมาสวนอึและใส่สายน้ำเกลือเพื่อให้ยาก่อนเข้าห้องผ่าคลอด ส่วนคุณสาจะต้องรอที่ห้องพักฟื้น จะไม่ได้เข้าไปด้านในห้องที่แม่ผ่าคลอดเพื่อถ่ายรูป อาการหลังผ่าคลอดก็คือง่วงนอน มึนหัว เช้าวันถัดมาพี่พยาบาลจะมาสอนปั๊มนมเพื่อที่จะให้เราเนี่ยส่งนมไปให้ลูกทาน พอถึงวันกลับหมอให้เรากลับบ้านกันแค่สองคน เพราะว่าน้องยังไม่ได้กลับบ้านด้วย ร้องไห้กันทั้งคู่เลย